ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ แอดไลน์ ไอ ดี แอท เอช เอ็ม คิว ศูนย์ห้าเก้าเก้า ที อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
หลวงปู่เครื่อง สุภัทโท เป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดังรูปหนึ่งในภาคอีสาน มีศิษยานุศิษย์ให้ความเคารพนับถือและกราบไหว้บูชาไม่ยิ่งหย่อนไปกว่า หลวงพ่อคูณปริสุทธโธแห่งวัดบ้านไร่ อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา หลวงปู่เครื่อง สุภัทโท นามเดิมชื่อ เครื่อง ปฐมบุตร เกิดเมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม ณ บ้านค้อ ตำบลกำแพง อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษ ในตระกูลชาวนา โดยเป็นบุตรของนายสอน นางยม ปฐมบุตร มีพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกันจำนวน สิบเอ็ด คน แต่เสียชีวิตไปในระหว่างที่เยาว์วัย หก คน คงเหลือพี่น้องอยู่เพียง แปด คน โดยทั้งนี้หลวงปู่เครื่อง เป็นบุตรคนที่สี่ในจำนวนพี่น้องทั้งหมด หลวงปู่เครื่องอุปสมบทเป็นพระภิกษุ เพื่อศึกษาพระธรรมคำสอนขององค์พระสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่ออายุ ยี่สิบเอ็ด ย่าง ยี่สิบสอง ณ พัทธสีมา วัดสำโรงน้อย ตำบลหนองห้าง อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษ โดยมีพระครูเทวราชกวีวรญาณ จูม เป็นพระอุปัชฌาย์ พระใบดีกาชม เป็นพระกรรมวาจาจารย์ และพระอาจารย์พรหมมา เป็นพระอนุสาวนาจารย์ ได้รับฉายาว่า สุภัทโท แปลว่า ผู้มีประพฤติงาม หลังจากอุปสมบทเรียบร้อยแล้ว ก็กลับไปจำพรรษาอยู่ที่วัดค้ออันเป็นวัดบ้านเกิด ศึกษาพระธรรมคำสอนอย่างเคร่งครัด กระทั่งในเวลาต่อมาได้รับการแต่งตั้งให้เป็นเจ้าอาวาสวัดบ้านพงพด ตำบลหนองห้าง อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษ ต่อมาในราวปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ หลังจากที่เป็นเจ้าอาวาสวัดบ้านพงพดอยู่เป็นเวลาถึง สิบเอ็ด ปี ก็ได้รับความเห็นชอบจากคณะสงฆ์อำเภออุทุมพรพิสัยให้เป็นเจ้าอาวาสวัดสระกำแพงใหญ่ลำดับที่เจ็ด สืบต่อจากพระอุปัชฌาย์คำจันทโชโตที่มรณภาพเมื่อวันที่ เก้า พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ และให้อยู่ในตำแหน่งมาจนถึงกระทั่งมรณภาพ ด้วยความที่หลวงปู่เครื่องเป็นพระนักปฏิบัติ แม้ท่านจะเป็นพระสงฆ์ฝ่ายมหานิกาย แต่ท่านก็ได้สนใจเจริญภาวนากรรมฐานอย่างมาก ชีวิตท่านเคยเดินทางไปศึกษาวิชาธรรมกายจากหลวงพ่อสดที่วัดปากน้ำภาษีเจริญกรุงเทพ ตลอดจนออกธุดงค์ไปยังสถานที่ต่างๆมาแล้วหลายสิบแห่ง ผ่านสิ่งมหัศจรรย์มามากมายเหลือคณานับ มีพระธรรมและข้อปฏิบัติวิธีแก้ เพื่อให้ห่างพ้นกิเลสทั้งหลายทั้งปวง ที่มาครอบงำจนหมดสิ้นไป ดังนั้นเมื่อท่านสร้างวัตถุมงคลออกแจกจ่ายแก่เหล่าพุทธศาสนิกชน ตลอดจนบรรดาคณะศิษย์จึงมีความเข้มขลังและมีประสบการณ์มาแล้วโชกโชน เป็นที่ต้องการของประชาชนภาคอีสาน ตลอดจนภาคอื่นๆทั่วประเทศเป็นจำนวนมาก จากความเข้มขลังของวัตถุมงคล ตลอดจนวัตรปฏิบัติที่สมกับเป็นพระสาวกแห่งองค์พระสัมมาสัมเด็จสัมพุทธเจ้า เหล่าศิษยานุศิษย์จึงให้สมญานามแก่หลวงปู่เครื่องว่า เทพเจ้าแห่งเมืองดอกลำดวน หลวงปู่เครื่องท่านได้อาพาธเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลศรีสะเกษเมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด แล้วย้ายมารักษาตัวที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิเวชประสงค์ จนกระทั่งได้ละสังขารด้วยอาการอันสงบเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด รวมสิริอายุได้ เก้าสิบแปด ปี พรรษา เจ็ดสิบเจ็ด
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่